สวัสดีครับ ผมลุงโกจะพานัวนะครับ พอดีที่บ้านวันนี้ไฟฟ้าไฟดับนะครับ ก็เลยกะว่าจะพาออกไปที่แยกนเรศวรมหาราชตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี เพื่อไปกราบสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงหน้าศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกันนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณหน้าศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ นี่ อยู่ตรงสี่แยกศาลนเรศวรตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี นี่ครับบริเวณรอบๆภายในก็จะมีรูปปั้นไก่นะครับ ซึ่ง ก็มีคนที่เขามานำมาสักการะ แก้บนกราบไหว้บูชานะครับ ส่วนมากจะเป็นรูปปั้นไก่ไก่ตัวเล็กไก่ใหญ่ มีหมดนะครับ มีทุกสีทุกไซส์นี่เห็นไหมครับ ไก่พระนเรศวรมหาราช นี่ครับ ก่อนที่ผมจะขึ้นไปสักการะกราบไหว้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชอยู่ข้างบนนู้นนะครับ ผมก็จะไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้ก่อนนะครับ นี่เลยก็มา บูชาดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้ก่อน ซึ่งเขาจัดไว้ให้นะครับ ก็มีรูปปั้นไก่ด้วยนะครับ ใครที่ต้องการ มาบูชาไก่ไปสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็มาบูชาได้นะครับ มีเจ้าหน้าที่เฝ้าอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนผมก็จะทำการ บูชาโดยการใส่ในตู้บริจาคเลยนะครับ นี่ครับ หยอดลงไปเลย20 บาท นี่ แล้วก็มานี่เอาธูป หนึ่งชุด เทียน2 ดอกนี่เทียน2 ดอก แล้วก็ดอกไม้ก็1 กำ ครับ นี่ ขึ้นไป ก็ได้บูชาดอกไม้ธูปเทียนมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปสักการะอยู่บนข้างบนศาลกันครับ พร้อมแล้วก็ไปด้วยกันเลยครับ นี่ เดินขึ้นมาเลย ตรงนี้ ก็จะมีคาถาบูชาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ตามนี้เลย ครับ หลังจากเราจุดเทียนธูปสักการะ ข้างล่างแล้วนะครับ เราก็จะนำดอกไม้ขึ้นไปสักการะท่านอยู่ข้างบนศาลนะครับ กล่าวคาถาบูชาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสร็จเราก็นำดอกไม้ไปวางครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ก็ได้มากราบสักการะขอพรจากสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับสำหรับ ท่านใดที่ต้องการมากราบสักการะบูชาก็มาได้นะครับ อยู่ที่สี่แยกนเรศวรมหาราชตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ อยู่ถนนสุวรรณสอนนะครับ เส้น ปากพีไปประจัน ไก่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชไม่เคยกลัวใคร จะตีเอาบ้านเอาเมืองก็ยังได้ไม่มีปัญหา